เมื่อมนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้และต้องฝึกเราก็ฝึกมนุษย์ทำไมว่าเป็นสัตว์ที่ต้องฝึกเพราะว่ามนุษย์เนี่ยอาศัยสัญชาตญาณอย่างเดียวไม่ได้ไม่เหมือนสัตว์อื่น สัตว์อื่นเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาถ้าไม่ต้องฝึกอ่ะเขาอยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณ จะดูลูกเป็ดก็ได้ แม่เป็ดไข่ฟัก ถึงเช้าวันนั้นเจ้าลูกเป็ดออกมาแล้ว อ้าวพอสายไอ้เจ้าแม่เป็ดเดินวิ่งลงไปในน้ำเจ้าลูกเป็ดที่ออกจากไข่ใหม่ๆอ้าวปรากฏว่าแกเดินแกวิ่งตามแม่เป็ดลงไปในน้ำ แกไม่ต้องฝึกไม่ต้องหัดเดินไม่ต้องหัดวิ่งแกก็เดินแกก็วิ่งได้ แล้วแกลงไปในน้ำแม่เป็ดก็ ว่ายน้ำไปหากินเจ้าลูกเป็ดก็ว่ายตามไปหากินกับแม่ ไม่เห็นจะต้องฝึกว่ายน้ำเลยเนี่ย แสดงว่าสัตว์ต่างๆอื่นๆเนี่ยมันเก่งอยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณ มนุษย์นี่แค่จะเดินนี่ต้องฝึกกันกี่เดือนไม่รู้นะ หลายเดือนเลยก็จะเดินได้ แค่เดินก็ต้องฝึกต้องหัด ดูสิ อย่างพวกลิงพวกค่างเนี่ยมันเจอผลไม้มันก็รู้เลยว่าไอ้ไหนกินได้ไหนกินไม่ได้ ใช่ไหม แต่คนเนี่ย ต้องรอดูลิงใช่ต้องให้ลิงสอน ถ้าลิงไม่สอนก็ไม่รู้จะกินอะไรเข้าป่าไปไม่มีคนอื่นคนที่เขามีความรู้ก่อนก็ไม่ได้มาด้วยเอาละสิกินอะไรก็ไม่ได้ดีไม่ดีไปกินเอาลูกผลไม้อะไรไม่รู้มีพิษตายไปเลย เพราะฉะนั้นก็เลยเนี่ยมนุษย์เนี่ยต้องฝึกต้องเรียนรู้ทางนั้น อย่างที่เมื่อคราวเกิดสึนามิไง อยู่ๆน้ำก็ลดหวบลงไป ปรากฏว่าสัตว์ทั้งหลายอย่างสุนัขเนี่ย ทำไมมันรู้ล่ะ มันก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เกิดมาตั้ง10 ปี20 ปีไม่รู้ มันก็ขึ้นไปบนภูเขา สัตว์ทั้งหลายพวกสุนัขนี่ก็รอดไปได้แต่ทีนี้ฝ่ายคนจำนวนมากสิไม่รู้อ่ะก็เรียนกันมามากมายมีการศึกษาดีเลยเห็นน้ำลดลงไปอยากจะดูตามน้ำลงไปปรากฏว่าเป็นไงน้ำมาพรวดเดียวหนีไม่ทันก็อันเนี้ยมนุษย์เราเนี่ยเห็นได้ชัดว่าไม่ได้อยู่ได้แค่สัญชาตญาณสัญชาตญาณช่วยเราได้น้อย นี่แหละจุดสำคัญพุทธศาสนาอยู่ที่นี่ เพราะนั้นก็เราก็ต้องมาถือหลักเนี่ย ทำไงมนุษย์จะพึ่งตนเองได้ล่ะ ทำอย่างไร เราจะมีตนที่พึ่งได้ หรือว่าเราจะได้มีตนซึ่งเป็นที่พึ่งได้ก็ต้องฝึกนี่ก็ฝึกตนพึ่งตนก็คือฝึกตนนี่แหละ พวกสัตว์ทั้งหลายอื่นเนี่ยมันอยู่ได้แค่สัญชาตญาณมันฝึกได้น้อย แล้วมันก็ฝึกตัวเองไม่เป็นมันต้องให้คนอื่นมาฝึก แต่คนเนี่ยฝึกตัวเองได้ฝึกให้เป็นอะไรต่างๆได้หมด ฝึกในเรื่องความประพฤติความเป็นอยู่อะไรต่ออะไรฝึกในเรื่องของจิตใจฝึกในทางปัญญาเนี่ยนี่ได้คิดสร้างสรรค์เก่งอะไรต่างๆเหล่านี้ คนที่ฝึกตนอยู่เสมอเนี่ยจะพัฒนาอย่างยิ่งคำว่าฝึกก็คือศึกษา การศึกษาจะต้องเน้นที่การฝึก ฝึกให้รู้เข้าใจให้ทำได้ทำเป็น เพราะนั้นศึกษาเนี่ยไม่ใช่อยู่แค่ว่ารู้เท่านั้นนะ มันต้องทำด้วยนะ เขาเรียนรู้แล้วก็เรียนธรรมจึงจะเป็นศึกษา ที่มาเรียนพุทธศาสนามาปฏิบัติธรรมมา อยากจะไปบรรลุธรรมอะไรเนี่ยก็คือเรื่องของการฝึกเท่านั้นเลย เรื่องของการศึกษาก็จะต้องเน้นตรงเนี้ยตรงที่ว่าจะต้องฝึกกัน ฝึกแล้วก็จะทำให้ตนเนี่ยเป็นที่พึ่งได้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสแค่สั้นๆอัตตสรณาธรรมสรณา อัตตสรณามีตนเป็นที่พึ่งธรรมสรณามีธรรมเป็นที่พึ่ง พึ่งธรรมยังไง อ้าว ไม่ประมาทแน่ ความไม่ประมาทหลักธรรมสำคัญใช่ไหม เพียรพยายามก็ธรรมะสำคัญอ้าวขยันอดทนหลักขันติเป็นต้นก็ธรรมะอีกแหละมีสติ สติก็ธรรมะใช่ไหมมีสมาธิรู้จักใช้ปัญญารู้จักคิดพิจารณาแก้ปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้ไอ้นี้ก็คือธรรมะทางนั้นเลยเพราะนั้นไอ้ที่เราบอกว่าพึ่งตนนะที่จริงคือพึ่งธรรมใช่ไหม แต่ว่าไอ้ธรรมะนะมันอยู่ที่ตัวเอง <laughs> ถูกไหม เราพึ่งธรรมปั๊บก็คือพึ่งตนถูกไหม พอบอกว่าพึ่งตนก็พึ่งธรรมพึ่งธรรมพึ่งความไม่ประมาทใครไม่ประมาทก็ตัวเองใช่ไหม พึ่งความเพียรพยายามแล้วใครเพียรพยายามก็ตัวเอง พึ่งสติพึ่งสมาธิพึ่งปัญญาก็ตัวเองทางนั้นเพราะฉะนั้นพึ่งตนพึ่งธรรมเนี่ยหมายความอันเดียวกันท่านย้ำท่านนั่นเอง ที่ว่าพึ่งตนนั่นคืออะไรก็คือพึ่งธรรม คือพึ่งคุณสมบัติที่มีในตัวเอง คนที่ฝึกแล้วเป็นคนที่ประเสริฐสุด ก็จะเก่งจะมีคุณภาพจะดีที่สุดเลย มาเป็นสังคมก็จะเป็นสังคมที่เจริญพัฒนา มีความรุ่งเรือง มีความสุข มีสันติ มีอะไรต่ออะไรทุกอย่างที่ดีงาม พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นประเทศชาติก็มีพลเมืองที่มีคุณภาพ อย่างนี้แล้วทุกอย่างก็จะดีไปเอง มนุษย์ดีและอะไรต่ออะไรก็ดีไปตาม มนุษย์ที่ดีนั่นก็มารู้จักใช้รู้จักปฏิบัติต่อธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมมันก็จะพลอยดีขึ้น นี่มนุษย์ไม่ฝึกตัวเองไม่มีคุณภาพ ธรรมชาติก็เสื่อมลงเสื่อมลง ก็เป็นไปด้วยตัวเอง เพราะว่าไม่ฝึกคนให้ดี เตือนกันไอ้เรื่องฝึกตนเรื่องการศึกษาเรื่องการเรียนรู้เรื่องการฝึกการหัดอะไรต่ออะไรเนี่ย ไม่มีที่สิ้นสุดและทำกันไปจนเป็นพระอรหันต์เมื่อไรแล้วก็จบ ผู้ที่จะเป็นพระอรหันต์ก็คือเป็นนักฝึกตัวเอง ฝึกตลอดเวลา คนจำนวนมากใช้ตาดูหูฟังแล้วก็ติดอยู่แค่ สวยไม่สวย แล้วก็ไพเราะไม่ไพเราะ ถูกใจไม่ถูกใจ แล้วก็ชอบก็ชัง ติดอยู่แค่นี้ พอชอบก็จิตใจก็ไปอย่างหนึ่ง พอชังก็ไม่ชอบใจก็หงุดหงิดไม่สบาย ก็อยู่กับสุขกับทุกข์ที่ไม่ได้เข้าเรื่อง พอเรารู้จักฝึกตัวเอง เอาละสิ ตาเราเห็นไอ้นี่แหมมันไม่ชอบใจ ถ้าเราทำได้เราไปแก้สิ น่าเรียนรู้และเริ่มฝึก ตาดูไอ้นี่ยังไม่ดียังไม่เรียบร้อยนะเราควรจะทำให้สะอาดเรียบร้อย เดินก็ไปกวาดไปถูไปทำไปแก้ไขปัญหานั้น ก็ทำให้ดีหูจะดีได้ฟังก็ไม่ใช่แค่ว่ามันชอบใจไม่ชอบใจ เรียนรู้เลยว่าไอ้ที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นอะไร พอต่อไปเนี่ยไอ้ของที่เราฟังแล้วไม่ถูกหูไม่ชอบใจ เราเรียนรู้เนี่ยมันกลายเป็นชอบ ไม่ว่าของอะไรสิ่งที่ได้ฟังได้เห็นเนี่ย เราชอบใจไม่ชอบใจ กลายเป็นชอบหมด เนี่ยได้ฝึกตัวเองมันเปลี่ยนจากความรู้สึกมาเป็นเรื่องของความรู้ พอเราดูแค่ความรู้สึกก็ถูกใจขัดใจสบายใจไม่สบายใจยุ่งอยู่กับสุขกับทุกข์ที่ถูกบังข้างนอกมันบังคับมันตีเอาถูกกระทำ แต่พอเรารู้จักฝึกตั้งแต่ตาหูตาดูหูฟัง ดูเพื่อความรู้รู้ได้ความรู้ฟังได้ความรู้ เราเป็นฝ่ายกระทำแล้ว ถ้าเราเอาแค่ความรู้สึกเนี่ยเราถูกกระทำ เราก็ชอบใจไม่ชอบใจถูกมันปั่นใช่ไหม พอเราดูรู้ ฟังรู้เราก็รู้ว่านี่มันดีไม่ดีมันควรแก้ไขไหมแต่เนี่ยเราเป็นฝ่ายกระทำถ้ามันไม่ดีเรามีโอกาสก็ไปกระทำก็คือไปแก้ไขไปจัดมาให้มันทำดี แต่ถ้าว่าเราทำไม่ได้เราก็ได้เรียนรู้ไอ้ของที่ไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันเหตุปัจจัยมันเป็นเพราะอะไร ได้เรียนรู้เข้าใจเหตุปัจจัยเข้าหลักพุทธศาสนาอีกศึกษากันใหญ่นี่ขั้นสืบลึกแหละ รู้เหตุผลรู้เหตุปัจจัยรู้ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งทั้งหลายรู้จักความเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยเหล่านั้นคราวนี้เรียนรู้กันใหญ่เลยปัญญาพัฒนาไม่รู้จักจบ ถามตัวเองว่าเราเนี่ยมีตนซึ่งเป็นที่พึ่งได้หรือยัง ถ้ายังก็ฝึกตัวเองซะอย่าไปเสียใจ ฝึกตัวเองเลยฝึกแล้วจะดีใจ ฝึกเมื่อไรเนี่ยเราจะมีแต่ความสุขจากการฝึกเลยทำอะไรยากเย็นไม่กลัว ยิ่งทำยากได้ฝึกมาก เนี่ยจริงไหม อะไรยากเราได้ฝึกมากถ้าอะไรง่ายเราไม่ได้ฝึกตัวเองเพราะฉะนั้นนักฝึกตนเนี่ยไม่กลัวความยาก เพราะยิ่งยากยิ่งได้มาก ไอ้คนที่ใจไม่เป็นนักฝึกนี่ชอบง่ายๆเสร็จแล้วไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ฝึกตน เวลาก็ผ่านไปเปล่าทีนี้พอเข้าหลักพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าสอนตามธรรมะเนี่ยฝึกตนพอไปเจออะไรไอ้นี่มันจะให้เราได้ฝึกตัวแล้วแล้วมันยาก มันยากก็เราก็ยิ่งได้ฝึกมาก ยิ่งฝึกมากเราก็ยิ่งเก่งมากใช่ไหมเพราะฉะนั้น ยิ่งยากยิ่งได้มากนักฝึกตนจะมีคติอันเนี้ยยิ่งยากยิ่งได้มากสบายเลย ต่อไปก็ทันโตเศโธมนุสเสสุนี่แหละจบที่นี่เลย ในหมู่มนุษย์นั้นคนที่ฝึกดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุด